เห็นไหมมันจะมีคำว่า Google Form หรือใหม่ นะคะ หรือตรงนี้เห็นไหมคะ เห็นไหมงานนี้ก็คือทุกคนต้องคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะ เราจะเข้าวิธีไหนก็ได้ พอเราเข้าไปที่ตรงแต่ข้อดี เอ่อก็คือพอเราเข้าตรงนี้มันจะวิ่งมาให้เราเลย มันจะมาสร้างฟอร์มให้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดเราเข้าวิธีกดเก้าจุด กดเก้าจุดนี้นะ มันจะให้เราไปอยู่หน้าบ้านก่อน ให้ไปตัดสินใจว่า จะเอาของเก่าขึ้นมาหรือจะสร้างใหม่นะคะ ต่างกันเห็นไหมถ้าเข้าด้วย Google Drive วิ่งตรงมาเลย เปิดฟอร์มให้ ก็อยู่ที่นักศึกษาจะอยู่ที่นักศึกษาจะใช้วิธีไหนนะ แต่ทุกอย่างคือการสร้างฟอร์มเหมือนกันนะคะ คราวนี้ที่ Google Form ต่างกับฟอร์มเป็น Office อะฟอร์มของ Office ก็คือ เวลานักศึกษาจะตั้งชื่อนะคะเขาจะมีมุมให้นักศึกษานะคะ มีคำว่าฟอร์มไม่มีชื่อ แล้วตรงนี้นะฮะแล้วก็มีคำอธิบาย แต่เห็นไหมมีคำถามการตั้งค่าเอ่อคำถามการตอบกลับเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนของฟอร์มอ่ะเขาก็จะมีคำถามมีการตอบกลับ แต่คราวนี้ Google Form ปรับโฉมใหม่ มีคำว่าการตั้งค่าด้วย เมื่อก่อนไม่มีนะ เมื่อก่อนไม่มีนะฮะ เมื่อก่อนคำว่าการตั้งค่าจะเป็นรูปเฟืองอยู่ตรงมุมเนี้ย นะคะ คุณครูบางคนถ้าไม่เคยใช้บ่อยบางทีเขาหากันน่ะครูเล็กที่ครูเล็กรู้เลยเพราะอะไรเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครูไปเป็นวิทยากรสอนเรื่อง Google เนี่ยอาจารย์บางท่านบอกว่า ไปตั้งค่าไม่ได้ เพราะหารูปเฟืองตรงนี้ไม่เจอก็นี่ไงเขาย้ายมาอยู่นี่แล้วนะคะเขาปรับโฉมใหม่ให้เราเลยฮะ อ่ะเรามาดูนะ ส่วนส่วนที่เราจะเปลี่ยนพื้นเหมือนเดิม เหมือนขายเลยเราเรียนฟอร์มมาเนี่ย ก็คือเป็นจานสีเห็นไหมฮะเราสามารถเปลี่ยนสี เปลี่ยนรายการต่างๆได้นะคะนักศึกษาได้นักศึกษาปูพื้นฐานมาจากฟอร์มแล้วสบายเลย นะคะ แล้วนักศึกษาก็สามารถเช่น ถ้าเราดูตัวอย่างลูกตาเนี่ย ลูกตาก็คือ เห็นไหมฮะลูกตาก็คือไปดูไปดูหน้าฟอร์มนะคะ ถ้าจะย้อนกลับนะคะนักศึกษาก็กลับมาที่หน้าต่างข้างบน หรือกดไปที่ดินสอข้างล่างนะคะ อันนี้คือเห็นไหมครูพยายามให้เครื่องมือที่นักศึกษาใช้ประจำนะคะ เดี๋ยวเราค่อยตกแต่งเนาะ เราจะต้องตั้งชื่อก่อนฮะ เนี่ยนะคะ ฟอร์มนี้นะคะ ฟอร์มไม่มีชื่อ เช่นครูเล็กจะตั้ง Google Form นี้ว่าแบบ สำรวจ เมื่อกี้แบบสอบถามแล้วเป็นตัวแบบสำรวจบ้าง แบบสำรวจ ความพึงพอใจ ค่ะแบบสำรวจความพึงพอใจ เอาแค่นี้นะแบบพึงพอใจ การเรียนออนไลน์อีกแล้วโอเคไม่เป็นไรนะฮะเอาเรื่องซ้ำๆไม่เป็นไรค่ะ โอเคนี่ฮะ แบบสำรวจความพึงพอใจการเรียนออนไลน์นะฮะเห็นไหมพอนักศึกษาคลิกตรงนี้นะนักศึกษาดูนะนักศึกษาพิมพ์ตรงนี้เสร็จ ให้นักศึกษาเอาเมาส์ไปคลิก